สวัสดีครับอาจารย์หมอยาแล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบดู่ทุ่งครับผมจักริดจากเพจดู่ทุ่งสมุนไพรเพิ่มขนาดท่านชายนะครับ วันนี้ก็ จะมาให้ดูดู่ทุ่งนะครับ จะหลังจากที่ ทำคลิปมาเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วนะครับ หลายท่านก็อาจจะลืมนะครับ ดู่ทุ่งนะครับเป็นแบบนี้นะครับ ลักษณะหัวที่ไปขุดมานะครับ ก็มีทั้งหัวเล็กหัวใหญ่นะครับอันนี้ก็เป็นหัวใหญ่นะครับ เทียบกับแขน นะครับ วิธีการขุดเราก็ ขุดเอาแต่หัวนะครับ ตรงตรงนี้เป็นหัว สมมตินี่เป็นหัวของเขานะครับ เราก็เอาแต่หัวมาใช้ประโยชน์นะครับ ข้างบนนี้ก็จะเป็นก้านเป็นใบเขาเราไม่ใช้นะครับ สำหรับ การเลือกดู่ทุ่งที่จะใช้ประโยชน์ได้ดีนะครับ ก็ ให้เราเลือกหัวที่มันมีรอยแตกกาบแบบนี้ครับนี่ ยิ่งมีรอยแตกเยอะๆนะครับ แตกแบบนี้ยิ่งแก่ครับสรรพคุณยิ่งดีนะครับ แล้วก็ดู อ่า อ่ารอย อะไรเขาเรียกกลิ่นของ ก้านเขานะครับนี่เขาก็จะเป็นกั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 นแบบนี้ นะครับ ยิ่งเยอะยิ่งแก่นะครับ แต่ถ้าเป็นหัวที่มันอ่อนหน่อยมันก็จะเป็นแบบนี้ครับผมก็จะไม่ค่อยมีกัด อันนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ นี่แต่อันนี้ถ้าเทียบกัน นะครับ หัวนี้จะอ่อนกว่า หัวนี้จะแก่กว่านะครับ แล้วก็เวลาเลือกใช้นะครับ ให้เราเลือก ให้เราเอามาใช้เราก็แกะเปลือกออกนะครับ การแกะเปลือกก็ เปลือกเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ นี่ก็เป็นหัวดู่ทุ่งนะครับ เวลาเราใช้งานนะครับ เราจะแกะเอาเปลือกเข้าออกนะครับ นี่สมมุติว่าผมปาดออกมาแบบนี้นะครับปุ๊บ อย่างแรกที่เราดูก็คือให้เราเลือกหัวที่มันมีเนื้อสีเหลืองๆนะครับ อันนี้เป็น เขาเรียกอะไรนะ คดของมันนะครับ ไม่ไม่เป็นไม่ไม่เป็นไร เราใช้ไอ้ที่มันมีสีเหลืองๆยิ่งเหลืองมากยิ่งดีนะครับ ถ้าหัวไหนที่มันมีสีขาวๆปนนะครับ ไอ้สีขาวๆก็จะเป็นแป้งนะครับ แบบนี้นะครับนี่ ถ้าเราฝานออกดีๆนะครับ ถ้ามันมีแป้งเยอะสรรพคุณเขาก็จะไม่ค่อยดี นะครับ ไม่ค่อยดีสู้หัวที่มันเหลืองๆใช่ไหมครับ เนี่ยวงเนี่ยแป้งเยอะนะครับ ถ้าเรามีเอง นะครับ ถ้าเรามีเองขุดเองได้เราก็เลือกอันที่มันเหลืองๆนะครับ ก็คือมันจะแก่กว่านะครับ ทีนี้พอเราปาดออกมาปุ๊บนะครับ เราแกะเอาเปลือก เขาจะมีสามส่วนนะครับ ก็จะมีเปลือกนอก เปลือกใน นะครับ นี่ เราก็แกะอันนี้คือเปลือกนอกนะครับ สีดำๆครับ เปลือกนอกสีดำๆข้างนอกนี่ครับ แกะทิ้งได้นะครับนี่ เปลือกนอกนะครับ นะครับนี่ ส่วนเปลือกในก็เป็นตรงนี้ครับนี่เปลือกใน นะครับ เปลือกในถ้าไม่ใช้เราก็แกะทิ้งนะครับ นะครับ เปลือกในเป็นแบบนี้ ส่วนเนื้อเขาข้างในจะเป็นแบบนี้ครับ เนื้อของดู่ทุ่งนะครับนี่ที่อยู่ข้างใน นะครับ ในการใช้งานก็เอาตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มขนาดผู้ชาย การไปกิน บำรุงกำหนัดกระจายเลือดลมแก้เกาต์นะครับ รูมาตอยนะครับ ลดพวกกรดยูริกขยายหลอดเลือดนะครับ แล้วก็ใช้ตรงนี้ครับ การใช้งานก็ เอาไปต้ม เอาไปดองก็ได้นะครับ อันนี้เป็นผลึกแดงๆที่เห็นนะครับนี่ นะครับ น่าจะเป็นผมผมเรียกคดดู่ทุ่งนะครับนี่ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลึกอยู่ในเนื้อของเขานะครับ เอาไว้ก่อน นะครับ ในการแต่ว่าจักริดก็จะเพิ่มขนาดนะครับ เน้นเพิ่มขนาดก็จะมีทั้งตำรับ การกินตำรับการทาตำรับการนวดนะครับ หรือว่า ถ้าใครไม่ทาไม่นวดก็เอาเนี่ยไปตากให้มันแห้ง แล้วก็มาฝนฝน ฝนกับหินลับมีดก็ได้ครับจุ่มน้ำฝนฝนแล้วก็ป้ายป้ายเอามาทานะครับ ลักษณะคร่าวๆกับแบบนี้ครับผม เล่าสู่ฟังนะครับ เป็นคลิป ซ้ำกับคลิปแรกๆนะครับ แต่ว่าก็หลายปีละ หลายท่านก็จะลืมนะครับ นี่ก็เป็นหัว หัวเล็กๆก็มีนะครับนี่ ต้นดู่ทุ่งนะครับ ฝากด้วยครับผม สวัสดีครับ